สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถมอเตอร์ไซค์สวยๆ มาให้ชม ห้า คันเหมือนเคยครับ มาเริ่มกันเลย คันที่ หนึ่ง Honda CBR หกร้อย ห้าสิบ R E-Clutch ปี สองพันยี่สิบสี่ จด สองพันยี่สิบสี่ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สปอร์ตระดับกลางที่ดีไซน์ล้ำสมัย รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เล่มทะเบียนพร้อม book service ครบถ้วน มือเดียวจากศูนย์ ภายนอกและภายในใสกริบ ไมล์แท้ สอง กิโลเมตร รถยังใหม่เหมือนเพิ่งออกห้าง การันตีไมล์แท้ไม่แท้ยินดีคืนเงินครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบ หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี E-Clutch เกียร์ หก สปีด ไหลลื่นนุ่มนวล ระบบช่วงล่างหน้าหลังแน่น ยางสภาพใหม่ แชสซีตรง ไม่มีชนหรือพลิกคว่ำครับ ตัวรถมาพร้อมชุดแต่งเดิมติดรถ อุปกรณ์ครบสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้ทันที ราคาพิเศษ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สดต่อรองได้ครับ รถตั้งอยู่ที่วงเวียนพระราม ห้า ส่งฟรีทั่วไทย สนใจดูรถนัดได้เลยครับ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ ห้า สอง เกณฑ์ ไลน์ Phoenix ห้าห้าห้า แนะนำผู้ซื้อไปดูรถจริง ตรวจสอบสภาพให้ดีก่อนโอนเงินทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจนะครับ